กระเป๋านะครับกระเป๋าเกาหลีนะครับโดนน้ำได้นะครับ ใบละ40 บาทนะ แล้วก็จะเป็นพวกเสื้อผ้ามือสองนะครับฝั่งนี้รู้สึกจะมาตั้งใหม่นะครับ ตัวละ100นะครับก็ ถ้าเป็นประเภทเสื้อผ้ามือสองก็แนะนำตลาด ปัฐวิกรณ์นะครับราคาถูกนะครับแล้วก็ตลาด เบิร์ดคลองถมก็เป็นวันเสาร์นะครับจะถูกนะ ถ้าเป็นวันพุธก็อีกราคาหนึ่งนะท่านผู้ชม อันนี้ฟังจาก FC บอกมานะครับ ถังแก๊สยังมีเลย คุณเกียร์ คนเยอะมากนะครับ คนเดินคึกคักเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นหมวกกันน็อกนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ300กว่านะ350นะครับหมวกกันน็อก ดูคนเยอะเลยนะครับ เดินซอยเล็กซอยน้อยไปก่อนนะครับ วันอาทิตย์นะครับก็แนะนำตลาดสังกะสีนะครับสำหรับท่านที่เคยดูคลิปของผมก็ มาเดินชิวๆนะครับ อะไรรถมอเตอร์ไซค์ของเก่าต่างๆนะครับ รองเท้ามือสองฝั่งโน้นนะครับ เข้าไปนะครับ ชมบรรยากาศคึกคัก <laughs> ไม่ได้มาถ่ายเลยถ่ายไปตลาด <laughs> อ๋อ ถ่ายตลาดถ่ายตลาด อ๋อยกไปหมดแล้วใช่ไหม <laughs> โอเคครับอ๋อครับผม ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับครับ ขอบคุณครับ FC เยอะเลยนะครับ อ๋อขอบคุณนะครับสวัสดีครับ นะครับก็เจอ FC เยอะนะครับตลาดนี้ มาบ่อยจน FC จำหน้าได้นะครับของเก่าของสะสมต่างๆโอ้โหวันนี้มี มอเตอร์ไซค์ของ Honda มา ตั้งบูธด้วยเหรอ โอ้สุดยอด บรรยากาศก็เลยเพิ่มความคึกคักนะครับ เพิ่มความคึกคักของบรรยากาศนะครับ
ไม่แพงครับพี่ไม่แพง ขายทิ้งอย่างเดียว สั่งทำก็ไม่ได้แล้วครับเงินแค่100 เดียวนี้เลยพี่ไปแปะห้อง ป๋าน่างานดี นักรบ
ผมก็จะติดลิขสิทธิ์แล้ว
เปิดไว้400เอาป๋า200เป็นไงล่ะเมาแล้วเป็นไงแล้วจาก400เหลือ200ลดให้พ่อค้าไปเลย200เท่านั้นโลหะโลหะหนักๆพี่เอากี่ป้ายพี่คุยกันได้ ขาดทุนก็ขายครับผมขาดทุนก็ขาย อาทิตย์หนึ่งเจอกันทีนะครับตลาดสังกะสี อ่ะครับ เอาเปียกอะไรอะคอแห้ง โอ้โหเราก็ช่วยกันมากราบแล้ว ที่ถามได้ครับเอาพวงเมื่อกี้ก็ขายนะครับผม ทางนี้เลยครับหน้าตาดีมีส่วนลดมีบัตรนักศึกษาลด 50%
เหล้าเก่าก็มีนะครับ
แค่ลดก็หมดปูนแล้วเนี่ยโต10 บาทกันโต10 บาทเลยจ้ะ เหมาไปเลยพี่
มาลือมาค้นกันได้นะครับ ถ้าบางช่วงผมไม่ได้พูดนะครับ ก็แสดงว่ามัน <laughs> มีเพลงลิขสิทธิ์นะครับท่านผู้ชม ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีพ่อค้าก็เปิดเพลงในตลาดนะครับ
เอาถุงด้วยเนี่ยใส่ถุงให้น้องหน่อย
ดูความคึกคักของคนนะครับ
350พอครับจะซื้อไหม ลูก เอาสแกนนี่เลยครับผม
ตรงนี้เป็นร้านของ วันนี้เดินถึงตอนค่ำเลยนะครับผมตอนมืดนะครับ ก็เดินกันยาวๆไปเลยนะครับ เพราะว่า วันนี้ไม่ได้กลับไวเดินกันถึงมืดเลยนะ ตลาดนี้ก็มีถึงประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับผมเดินยังไม่ถึงครึ่งตลาดเลยนะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ตลาดของเก่ามือสองนะครับ <laughs> โอ้โหสวัสดีครับโอ้โห โอ้คนนี้เขามาทุกตลาดเลยนะ
ครับผม
<laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขายผ้าใบนะครับผ้าใบตรงนี้ผ้าใบแถมสาวสวยด้วยใช่ไหม
แถมสาวสวยด้วย
<laughs> นะครับผมก็พาชมชิวๆนะครับวันนี้ บรรยากาศตลาดมือสองตลาดของเก่านะครับ ตลาดแนววินเทจนะครับตลาดสังกะสีเทพารักษ์นะครับ วันอาทิตย์นะครับผมอาจจะเดินวูบไปวูบมานะคนเยอะ เนี่ยครับ เครื่องอันฝั่งนี้รู้สึกจะเป็นเครื่องมือช่างนะครับนี่ เครื่องมือช่างต่างๆอะไรพวก ครีมค้อนพวกไขควงต่างๆนี่เยอะเลยนะ ตลาดใหญ่นะตลาดคึกคักมากนะครับตลาด สังกะสีเทพารักษ์นะครับของเก่าของที่ระลึก ของสะสมต่างๆเนี่ยโมเดลญี่ปุ่นนะครับ รองเท้านะครับ ฝนไม่ตกแต่ว่า คนยิ่งเยอะนะถ้าฝนไม่ตกเนี่ยดู บางตัวมันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มัน บรรจุภัณฑ์มันไม่ค่อยดีนะ เขาก็จะเอามาขายในราคาที่ไม่แพงนะครับนี่ เป็นเครื่องเสียงเก่าบ้างนะครับกีตาร์บ้าง นี่ครับแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องมือช่างนะ แต่ตลาดบางแก้วก็เป็นเครื่องมือช่างจะเยอะนะ ตลาดนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ อะไรเครื่องมือช่างนะครับมีคือ ตลาดนี้โดยรวมๆนะคือผมว่ามันครบเลยนะ คือเบ็ดเตล็ดเลย มันจะไม่มีจำเพาะบางตลาดก็มีนิดหน่อยนะครับของเก่าแต่ที่นี่แบบ เขาจัดเต็มมากเลยนะยอมรับว่า พื้นที่ในการจัดของเขานี่คือแบบ คนคึกคักนะครับนี่ ดูก่อนท่านผู้ชมเอ้ย ขายดี นี่ถ้าร้านนี้ก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวก ไอทีนะครับหลอดไฟ ขอโทษ ร้านนี้นะครับหลอดไฟ LED นะครับหลอด โซลาร์เซลล์นะครับต่างๆเยอะมาก นี่นะครับ รองเท้ามือสองนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไม่ถึงนะ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
เพราะก็เหมือนกันนะพี่ใส่ได้นะใส่ได้
ก็ตลาดนัดสังกะสีเทพารักษ์นะครับวันอาทิตย์นะครับ บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับคือคนเยอะมากฝนไม่ตกแล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าขายดีจนแบบ ใส่ถุงไม่ทันในวันนี้ครับ มือสองของเก่านะครับ รวมถึง หลอดไฟ LED นะครับฝั่งโน้นนะครับ นี่ครับ คนก็ซื้อกันดีมากเลยนะ อุ้ยขอโทษ เห็นไหมคนเยอะมากจริงเลย คนเดินกันแบบให้ควักเลย นะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับส่วนนี้จะเป็นอะไหล่ของรถยนต์นะครับ เป็นพัดลมแอร์รถยนต์ เนี่ยครับท่านผู้ชม เขาซื้อกันแบบ มันใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมไม่แน่ใจนะครับนี่ เขาลื้อกันแบบ คึกคักมากนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมถ่ายคลิปสั้นแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าบรรยากาศมันให้เลยนะคนเยอะมาก นี่ แนวญี่ปุ่นนี่ไม่พลาดเลยนี่ ตลาดนัดสังกะสีเทพารักษ์นะครับตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศคึกคักเลย ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายของเท่าไหร่นะคนเยอะเกินนะครับบางทีก็เข้าไม่ถึงนะครับ นี่พวกเสื้อผ้ามือสองก็มีนะแต่ส่วนมากจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อะไหล่รถยนต์ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ มาขาย
เอามาขายจ้าเอามาขาย
วันอาทิตย์นะครับก็มาซื้อได้ ตลาดสังกะสีเทพารักษ์นะครับ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับพวกของเก่าของสะสมต่างๆนะครับนี่ประมาณ 5-6 โมงนะครับคึกคักมากเลย คนเยอะมาก นี่ของสะสม อันนี้เขาเรียกโมเดลการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ โมเดลการ์ตูนนะครับการ์ตูนดังนะ พระเครื่องของเก่าต่างๆก็มีนะครับ เริ่มเปิดไฟกันแล้วนะครับผมไม่เคยอยู่มืดขนาดนี้นะ วันนี้สงสัยต้องได้อยู่ประมาณสักทุ่มหนึ่งนะ นะครับ โอ้คนเยอะเลย เห็นไหม อันนี้อะไรอ่ะอ๋ออะไร พวกนี้จะเป็นเครื่องมือช่างนะครับของญี่ปุ่นมือสองนะครับนี่
เปิดใหม่ๆแม่งส่งแพ้มาให้จับ
เป็น เครื่องมือญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ ดอกลำโพงก็มีนะ นี่ เครื่องปั๊มน้ำยังมีเลย โอ้มันเยอะจริงครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็เป็นพวก เครื่องมือช่างต่างๆนะลำโพงก็มีนะครับ จักรยานนะครับแล้วก็ อ๋อนี่ตุ๊กตาครับ ตุ๊กตาดังของ ตุ๊กตาดังนะครับ ดูครับบรรยากาศคึกคักมากนะครับ ผมอาจจะถ่าย วูบไปวูบมาบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า เดินนะครับเดินหลายช็อตหลายล็อกนะครับ ก็แนะนำนะครับตลาดสังกะสีเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับ มาเดินได้ชิวๆในวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะไปเดินด้านหลังด้วยนะครับอันนี้ด้านหน้านะ คนก็คึกคักประมาณนี้นะครับ วันนี้มาดูคนหรือเปล่าเนี่ยคนเยอะจริงๆ ตลาดของกินก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ว่า ส่วนมากก็จะเป็นตลาดมือสองในวันอาทิตย์นะครับ นี่เขาเปิดโชว์แล้ว ตัวหนึ่ง โอ้โห <laughs> เปิดโชว์แล้ว สวัสดีครับ นี่นะครับเดินชิวๆนะครับตลาดนี้ วันอาทิตย์นะครับตลาดของเก่าของสะสมต่างๆนะครับตลาดสังกะสี เทพารักษ์นะครับไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะว่าผมมา ที่นี่บ่อยมากนะครับ คนนะครับพี่น้องเอ้ย อุปกรณ์ ปิกนิกนะครับ อุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆ ด้านหลังก็จะเป็นแนววินเทจเยอะเลยฝั่งโน้นนะ นี่รอกเบ็ดยังมีเลย อุปกรณ์ตกปลานะครับนี่ พวกรอกพวกเบ็ดนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นโมเดลนะ โมเดลญี่ปุ่นนะครับนี่คนก็จะมารุมกันเยอะเลย เป็นการ์ตูนสะสมนะครับ โอเคครับเดินไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เดินตลาดสังกะสีเทพารักษ์นะครับ เครื่องตัดหญ้าก็มี ฝั่งนี้รู้สึกจะเป็นสแตนเลสนะครับ เครื่องครัวนะครับ ผมอยู่จนมืดเลยนะครับวันนี้ประมาณสัก 6:30 นะครับยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยลงคลิปนะครับ วันนี้อาจจะลงคลิปช้าสักหน่อยนะ อยากพาท่านผู้ชมเดินให้ทั่วๆนะครับแนะนำตลาดย่าน สมุทรปราการนะครับตำบลเทพารักษ์นะครับ ของเก่าสะสมต่างๆเอ๊ะอันนี้เขาลุมอะไรกันเดี๋ยวมาดูสิ
10ด้วย20แล้วก็25
อ๋ออันนี้มันเป็น
เนี่ยฮะดูเลยครับดูเลย
เครื่องครัวสแตนเลสนะครับ ใบละ25 บาท
ไม่มีขายทั่วไปจริงๆครับพี่
คนซื้อเยอะ
ซื้อไปเลยนะครับ
25 บาทนะ โอ้คนเยอะ
ดูเลยพี่เดี๋ยวผมไม่ลง
คนเยอะเลย
YouTube ด้วยนะยูทูบเบอร์ถ่ายเดี๋ยวผมจะดัง
<laughs> ร้าน
เลือกเลยพี่เลือกเลยนะครับเลือกเลย
นี้เขาขายถูกนะ25 บาทนะครับ
ไม่มีขายทั่วไปอันนี้20ครับ20จะมีบางอย่างนะครับแต่ว่าอันไหนเดี๋ยวผมจะบอกให้แต่ของในนี้ทั้งหมดไม่เกิน25 บาทนะครับไม่ต้องกลัวแพง
นะครับ
จับไปก่อนได้เลยนะครับเพราะยังไงเรารู้ราคาอยู่แล้วว่า25นะครับผม
ขาย 25นะครับค
จับบางตัวแถมถูกกว่าด้วยครับไม่เกิน 25 จริงๆ
นลุมเยอะเลย
ครับ
ตลาดสังกะสีนะครับร้านนี้เขาขาย20 บาท บางอย่างก็25นะครับ
ดึงดูเลยนะครับเพราะว่างานพวกนี้ไม่มี
ดูนะครับบรรยากาศคึกคักนะครับ
100พี่
อันนี้กระเป๋าหนังนะครับ
ซื้อไปเลยครับซื้อไปเลย
กระเป๋าหนังแท้
เลือกเลยนะพี่ฉีกเลยพี่ฉีกเลยไม่ต้องกลัว อันไหนไม่ชอบ
ไปเดินกันไปเรื่อยๆนะครับฝั่งโน้นก็จะเป็น แนวโกดังญี่ปุ่นนะครับก็คือเหมือนของที่เขาประมูลมาจากโกดังญี่ปุ่นนั่นแหละนะ บางตัวก็จะประมูลมาแล้วก็จะมาขายตามตลาดแบบนี้นะครับ กระเป๋านะครับ ของประมูลจากญี่ปุ่นนะครับพวกนี้ โอ้ฝั่งนี้จะมีเครื่องปั๊มน้ำด้วยนะ เครื่องปั๊มน้ำก็มีนะครับ ไปเดินไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็สำหรับท่านที่รับชมคลิปผมยาวๆนะครับ ตลาดสังกะสีเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่อยู่ในย่านของ สมุทรปราการนะครับ มี ของเก่าเครื่องมือช่างนะครับนี่ เป็นพวกอุปกรณ์การเกษตรก็มีนะ เนี่ย พวก ไดโว่ต่างๆนะครับ พวกครีมพวก มอเตอร์นะครับ อุปกรณ์ช่างต่างๆนะครับ นี่ฝั่งนี้อุปกรณ์ช่างนะครับ จักรยานมือสองนะครับ เดี๋ยวผมเดินอ้อมด้านหลังแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมเดินมาหรือยังฝั่งนี้ เนี่ย